ของมาส่งเพียบเลย มีของมาส่งนะทุกท่าน น่าจะเป็นของน้องอาร์มนะ อันนี้ ให้คุณตาปลูกแนวรั้ว อันนี้ให้คุณตานั้นน่าจะเป็น ผักหรือเปล่านะทุกท่าน น่าจะเป็นผัก หรือไม่ก็เป็น เมล็ดพันธุ์อะไรสักอย่างหนึ่ง นะฮะ ส่วนอันนี้นะฮะ เป็นอะไรไม่รู้นะทุกท่าน นี่เป็นกล่องใหญ่ น่าจะ ส่งไปถึงบ้านน้องอาร์ม ส่งไปถึงบ้านน้องอาร์มนะทุกท่าน ส่วนอันนี้ กล่อง อันนี้ขาดมานะทุกท่าน กล่องขาดแล้วมันก็ เห็นของข้างในมาด้วย อันนี้กล่องขาดนะฮะ ให้พ่อน้องอาร์ม อันนี้ให้ทุกท่าน นะ ให้พ่อน้องอาร์มแต่ว่ากล่องเขาขาดมานะทุกท่าน น่าจะเป็นเสื้อผ้านะ น่าจะเป็นเสื้อผ้า น่าจะ ไม่มีอะไรเสียหายเนาะ นี่เป็นเสื้อผ้าผ้าขนหนู นะ นี่ ของทั้งหมดนี้นะทุกท่านไปบ้านน้องอาร์มนะฮะทั้งหมดนะ ของทั้งหมดเลยไปบ้านน้องอาร์ม โอ้ โอเคนะทุกท่านเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาไปมอบนะตอนนี้ซาเล้ง รวมทั้งอันนี้ก็ไปบ้านน้องอาร์มนะทุกท่านของที่ เต็มซาเล้งยังมีอีกนะ ยังไม่หมดนะทุกท่านเมื่อวาน เนี่ยผมก็นำของ เอาไปให้น้องอาร์มประมาณ5อย่าง4 ถึง 5อย่างยังไม่ได้แกะ นะเอาไปมอบให้ ยังไม่ได้แกะแต่ว่าเอาไปให้ ยังไม่มอบเนาะเอาไว้ในบ้านยังไม่มอบพอดีว่าเมื่อวานไม่มีเวลา อันนี้ก็ใช่นะอันนี้จาก สาวไทยย้อนะทุกท่านไปบ้านน้องอาร์มหมดเลย นี่นะหลายวันเนี่ยเราขนของไปบ้านน้องอาร์มเยอะมากเลยทุกท่าน นะพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะเต็มซาเล้งนะ ของที่เอาไปเนี่ย เยอะมากเลยนะทุกท่านอ่ะ เดี๋ยวก็จะเตรียมของเอาไว้ไปบ้านน้องอาร์มนะทุกท่าน อ่ะฝากไว้ตรงนี้ทุกท่าน <coughs> สวัสดีครับ